อีพี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับ ลำแคนแล้วก็เย่ขนมอีกคือเก่าคือเดิมค่ะ พี่น้องวันนี้ มึงบรรยากาศบ้านนอกค่ะพี่น้องฝนตกไหมฮะ ลำแคนกับขนมก็บ่มีอย่างหลายนอนค่ะวันนี้นอน สวัสดีนุช เฮ็ดหยังอยู่เนาะนุช นมสวัสดี สวัสดีนุช ทำอะไรอยู่คะขนมม่วงตอนนี้ เว้ยแต่แม่นเนาะ นมเคยขอตีนไก่เจ้าหน่อยเด้อ เอาอ่ะเอาอ่ะกูบ่เอากูบ่เอาอย่าอย่าอย่ามาใกล้กูแค้น เดี๋ยวกูใหญ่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 มึงเลย ขนม เพื่อนรักต่างรุ่น ขอนอนน้ำเนี่ยเย่ขนมมาบ้าบ้ากูหนีดักหนีดักหนีดักไปดักกูไปเหรอ อย่าอย่าอย่า เว้ย เดี๋ยวเอาไปโผดเลย นั่นนั่นนั่นมึงมีเห็บแม่นมากูขอการเห็บมึงนะ มีอย่างกินมีอย่างกินมีอะไรกินหรือเปล่ามีอะไรกินหรือเปล่า ไว้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ขนมได้เด้อ ส่งแม่กำนันเด้อ ทำแค่อีแม่อีแม่ วันนี้แต่สิพาเจ้าไปเต้นหาแฮนนี่หมอลำไม่หมอลำ เว้ยยายา ขนมยายา ไม่ใหญ่พาอีแม่ไป เราเศร้าจะโดนแล้ว น้อง มีวัดอยู่หรือยังจ้ามีวัดอยู่หรือยังอืม เย่ขนมลุกลุกแล้วแล้วบรรยากาศดีเฮ้ยสิพาลงถงลงทา ไปเก็บหอยเก็บปูลูกแม่เอา ลูกเราคือนอน หามไง ทำไมลูกเรามึงกันนอนนะ ลูกลูกลูก ลูกพอได้ดักตอนนี้ง่วงแล้วสบาย โอ้ยว้ายว้ายอีแม่อีแม่อีแม่ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ขนมนะเด้อ ไปก่อนคลิปนี้สวัสดี สวัสดี พี่น้อง ไว้ไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ย้อนเมื่อคืนไหม เคยฝันว่าเคยได้กินต้มอึ่งฝนมันตกแบบนี้ไปหาต้มอึ่งไปหาไตอึ่งกันที่นั่น